ใส่ โอ้มีการเอาตีนเตะกัน <laughs> เหยียบหัวมันเบิดเลยจักดอกสามดอกวะแม่นอีหลี เห็นบ่ เดี๋ยวเป็นควายซื่อ
เด็กตัวนี้ก็เกิดตัวน้อยๆ
ๆนี่
สักฝ่ามือนี่
มา เออ นี่ดิโอ้ โอ้ number หนึ่งแล้วนี่
งามงามงาม
ช่วงนี้เขาขายได้นี่ number หนึ่งแล้วนี่จะได้ไปขายเอาขาน้ำมันวะ
อืม
<laughs> นี่เด้อเกิดแคมรถพี่น้องเห็นบ่รถนี่ เห็นบ่รถ <laughs> แคมทางวะนี่ <laughs> ไป
Hello everyone. สบายดี สวัสดีครับ Welcome to Best Clean Nature Channel.
ใส่ โอ้มีการเอาตีนเตะกัน <laughs> เหยียบหัวมันเบิดเลยจักดอกสามดอกวะ ก็แม่นโอ้แม่นแล้วนี่ แม่นอีหลี เห็นบ่ เดี๋ยวเป็นควายซื่อ
เด็กตัวนี้ก็เกิดตัวน้อยๆ
ๆนี่
สักฝ่ามือนี่
มา เออ มาถ่ายดู ดิพวกเจ้าคิดว่าควายตุ่นเอาตีนเคลียร์ไปนี่มีลูกมันนำได้ฮะ ผู้มันอยู่หลุมผู้นั้นบ่ ไปเฮ็ดจังซั่นติมันเออต้องตั้งสิเออ ไปเฮ็ดจังซั่นมันเบิ่งบ่เป็นแล้วอยู่นั่นนะจะบ่เบิ่งวิดีโอมันสิเป็นแฟลตไปเลย เห็นบ่ นี่เด้โอ้ โอ้ number หนึ่งแล้วนี่
งามงามงาม
ช่วงนี้เขาขายได้นี่ number หนึ่งแล้วนี่ นี่ จะได้ไปขายเอาขาน้ำมันวะ
อืม
<laughs> นี่ซอย number หนึ่งเด้นี่พวกเจ้า เห็ดผึ้งหวานนะนี่ ยังบ่ทันนอนนะตัวตัวตัวแบบนี้มันมันบ่นอนง่ายดอก ต้องอันประหยัดมันหน่อยหนึ่งไปล้างมันนี่ เขาต้องให้ซอยออกได้นี่สเขาบ่ซื้อได้ นี่นอนมันที่เหลืองๆมันสิเกิดเป็นนอน ขูดเอา โอ้ยสะเวลาเลย ล่างก็บ่จะออกแล้วบางที ต้องมีดขูด ทมไว้ คิดว่าควายตุ่น
บ่แม่นไฟ
ใส่เลยดอกนะจริงวะนี่สองบ่โอ้อันนี้ก็แม่นได้นี่แต่กระหอกกินมันน้อยเดียวโอ้มันอยู่เลิกได้ตัวแล้วนี่บุดเดียวจากบัวโอ้งามนี่ได้ฮะเบอร์หนึ่งได้ฮะกระหอกกินมันแต่เขาก็สิซอยออกว่าปาดออกปาดไปปาดมา เหลือน้อยหนึ่งเฮ็ดคิงถ้าดูเพิ่นยังบ่ฮู้ได้ว่าเขาขายไปกันแบบใดฮะเพิ่นคิดว่าเอาไปแบบเฮ็ดพายนะ
อืม
เพิ่นจังว่าโอ้มันก็ได้ได้อยู่ได้เนาะหาดอนเพิ่นว่านะเพราะว่าเขาปาดออกไป <laughs> ปาดไปปาดมาเหลือเหลือมันเลยเขาจึงซื้อแบบนี้เขาก็ซอยออกสิได้พวกคนซื้อกันเอาไปเอามาบ่เหลือยังซ้ำบัดสุดท้ายมานี่เด้นี่เด้สองดอกแล้วเดี๋ยวพวกเจ้างามบ่นัมเบอร์หนึ่งนะเขาหาแต่ลูกแบบนี้แหละนี่เห็นไหมเอาอีกดอกนึงก่อนถมไว้ถมไว้มันให้มันเกิดอีกนี่เด้สองดอกต้นนี้ก็แมนวะนี่บ่แมนมีเท่านี้ตัว
No เดี๋ยวทางไหนเดี๋ยวค่อยเคลียร์
ใช่ โอ้มันกำลังสิออกที่นานี่บักใหญ่ได้นี่ซ้ำซ้ำหน้าผากมันได้ที่นา
โอ้ยอยากแม่งละ
ซอยออกพวกเก็บเห็ดคิงมันตั้งแนวนี้ได้ต้องได้ซอยต้องเฮียนซอยต้องเรียนสอยนะภาษาไทยมันซอยดาวซอยเดือนซอยดาวอืมอืมแล้วก็ปาดออกสิไม่งั้นเขาไปกินมันเขาก็ปาดออกแล้วนี่ดิปาดไปปาดมาเหลือน้อยเดียวคือบอกเคยว่านี่นี่มันก็สิผ่าเครื่องนี้เขาซื้อถมไว้ก่อนถมไว้ใช่เลยมาสามดอกเลยได้สี่ดอกสามสี่ดอกได้หาได้ทางอยู่บนนะนี่ปะ
อือฮึ
ดอกเดียวนี้
อืม
เจ้าเขาไว้แท้เขาจะเจ้าเบิ่งเด้อเจ้าสีลายตาโลดนะมันเขาย่างเขาไว้แล้วมันโอ้นี่ตัวนี้แหละเอาพันดอกแม่ไปขายยังสิได้เงินนี่ฟ้าหกดอลกับร้อยดอกกันได้เที่ยวห้าร้อยดอลนัมเบอร์หนึ่งแล้วนี่นี่ต้องซอยออกสิเห็นไหมนี่อืมไม่ได้เอาเจ้าได้นี่ถมไว้นี่นัมเบอร์หนึ่งเด้อพวกเจ้าเด้อพี่น้องนี่อันนี้นัมเบอร์วันนัมเบอร์หนึ่งอันนี้ก็นัมเบอร์หนึ่งคือกันนี่คางยังขาวเห็นไหมสามดอกสี่ดอกตัวนี้ก็หอกกินเขาสีซอยหัวมันออกนี่เด้ไปหานี่เด้เจ๊แล้วโอ้พวกเจ้าสามดอกมันยังน้อยๆนึงนัมเบอร์หนึ่งเลยนี่นะไก่กับไก่ <laughs> ลึกก็ถอยออกเลยเออนี่เออโอ้อันเดพวกนั้นครับโอ้ลูกมันเห็นบ่จะได้ถมไว้แม่น นี่นัมเบอร์หนึ่งได้นี่ขายได้นี่ ไปล้างแล้วสิซอยออกเลยโอ้ย เห็นบ่เห็ดคิงนะเขาก็สิปาดออกอยู่แล้วของนั้นนี่ คันเราถือไปมันก็สิหนักเฮาเด้ นี่ซอยจังซี่ มันช้าเวลานั่นจังซี่แหละซอย นี่ ล้างบ่ได้อยากออกได้นี่ มือหุกมา คันซอยดีๆไปลงน้ำห้วยได้โลด สั่งมัน นี่ คนเด้อ
มันคือว่า
กล้าเด้ ทั้งเทิงก็สิมี เฮ็ดพาวสหาดอนคืออีนั่นมันเห็น มันก็ประหยัด <laughs> ถมไว้ อีกจังหน่อยมันเกิดอีกหมู่มันมาทิศหน้าที่ในเนี่ยมันยุมันยะเลยนี่ เห็นบ่นี่ number หนึ่งเด้อพวกเจ้านี่ number one this is this is number one king bleed guy button ในแคมทางนี่นะเฮ็ดนี่เห็นบ่พวกเจ้านี่ เฮ็ดเกิดในแคมทางนะ <laughs> ซื้อซื้อมาเบิ่งโอ้เหยียบแล้วบ่โอ้เกือบเหยียบมัน เห็นแล้วบ่ แคมแคมรถนี่ มีคนเอาบ่นี่ จานจอยว่ามาเอานี่ อ่า นัมเบอร์หนึ่งได้โอ้ลูกมันยังมีอยู่หลุมเห็นบ่ ปาดไว้ก่อน นี่แหละนัมเบอร์หนึ่งนะ คันจะจะขายขายได้ตัวนี้ เอาไปล่าง ล้างน้ำไปขายรถมันบ่นอนรถตัวนี้ พาวหกดอลเอ้ยนาทีพาวสามดอล สิบดอลก็ยังโอเคนะ สิบดอลสิบสองดอลพวกข่อยเคยเก็บตอนตะกี้ก็ แม่งปีนี้คือมันถือแต่น้ำมันบกแพงนะ ไผมาเก็บให้เพิ่น แล้วมันฮู้ว่าเขาบ่เฮ็ดซ่าเนาะ นี่ โอ้มานอนวะนี่ นั่น <laughs> ปาดไปปาดไปเบิดเด้อนะ นี่ ถมไว้ก่อน นี่เด้อเกิดแคมรถพี่น้องเห็นบ่รถนี่ เห็นบ่รถ <laughs> แคมทางวะนี่ เด้อพวกเจ้ามันหกได้มันเกิดนะต้องได้เปิดเอาได้นี่พี่น้องเอ้ย มันบ่ได้มันเกิดแปลนได้นี่ เด้ โอ้สองดอกได้นี่เห็นบ่ นี่ละรุ่นนี่ละเขาหานะ ไม่เด้ เด้ ระวังแผลได้นี่ รุ่นน้อยๆสามพุ่น มีลูกมันน้อยๆนำอีก ตัดเอาเสื้ออันไว้นี่แหละ บางคนเอาไปตัดอยู่รถพุ่นโอ้ เรื่อยๆน้อยๆเนี่ยเอาไว้ซ้ำ นี่ เด้ นี่เด้เห็ดคิงพี่น้อง King of the Jungle โอ้มันเกิดหกเกิดลกนะนี่โอ้ ดอกบักสวยๆนะนี่ อันเด้ บ่เต็งดอกบัดนี้ <laughs> กี้นี่เต็งเสียดายดิดอกหนึ่งเว้ย เอ้ย นี่เด้ ฐานดีๆได้ตัวนี้ เอาลงไปก่อน นี่ต้องได้เอาออกมาจากกัน โอ้มันเป็นพังแผดบ่อยากให้มันออกจากกันเนี่ยปานไว้น้ำกันนี่แหละ เขาห้องทวิน นี่ขูดตีนออกนี่ พวกนั้นก็ขูดแบบนี้คือกันใช่ไหม อืม นี่ รุ่นนี้นี่ ผักให้ปลาใบกินได้รุ่นนี้ มันบ่อันนั้นเด้ มันนัมเบอร์หนึ่งเด้มันบ่เป็นหยัง เบอร์หนึ่งผักสองมื้อมันก็ฮอดดอกสองสามมื้อ เวลายังไปผักปลาใบกิน สิบกว่าดอน นี่ นี่ โอ้ คนเราไปงานเนาะผักอะไรเนาะ เด้ โอ้ทวินได้พวกเจ้า หลายๆทวินได้นะทวินคักเนี่ยเป็นพังแผด สะอ้อนเด้งามเด้ beautiful.